ท่านอาจารย์ทำไมทำกับศิษย์ที่ต้องการความช่วยเหลือและน้ำใจได้เยี่ยงนี้คำสัญญาที่ท่านให้ไว้กับศิษย์ที่จะตกลงให้คะแนนเสริมและจากที่ข้าถอนหญ้าให้ท่านอาจารย์ ความเศร้าและโทสะของข้าจะไม่มีวันจางหายข้าจะขอใช้ไข่เค็มนี้และวิชามารที่ข้าได้เรียนมาจากตำหนักมืดปลดปล่อยคำสาปแห่งการแพ้ท่านอาจารย์จะไม่ได้รับความเมตตาจากผม แล้วก็ปาไข่เค็มใส่ฮะณบัดนี้ อีจะเริ่มจัดสิ่งชั่วร้าย
อ่า ดื่มกาแฟตอนเช้านี่มันดีจริงๆเลย อ้าวแสงอะไรไว้นั่น
เอาละถึงเวลา ปรับน้ำให้ร้อนสุดเลย
เจ็ดเค มึงจะเผาที่นี่เลยทั้งเจ็ด
เสียงอะไรอะ
อืมเสียงอะไร
ไปสำรวจที่ที่เกิดเสียง
ไม่ไป
ในฐานะคนที่มีสติสัมปชัญญะเรียบร้อยผมจะไปหาเสียงนั่นแล้วก็โดนอะไรก็ตามที่สร้างเสียงนั่นฆาตกรรมฮะเฮ้ยดังใหญ่กว่าครับ
ทั้งหมด เจ็ดสิบแปดจุดเก้าเก้า เหรียญนะ
เจ็ดสิบแปดจุดเก้าเก้ามึงบ้าป่ะเพื่อนอ่าเพื่อนกูติดไว้มาจ่ายรอบหน้าได้ไหม
นายบอกว่านายไม่มีตังค์จ่ายในตอนนี้อย่างนั้นเหรอ
เอียบ
สวัสดีจ้าที่รัก ฉันกำลังทำสตูสดใหม่จากวัตถุดิบจากบึงของฉันเลยล่ะ ตอนนี้ฉันก็ไม่มีเนื้ออยู่ด้วยสินะ ฉันได้กินซากสัตว์ตายบนเกาะนี้กลางบึง ถ้านายลุยเข้าไปในบึงแล้วเอาไม้ฉันได้แล้วก็ ฉันจะจ่ายเป็นเศษเหล็กเลยล่ะจ้า
ตกลง โอ้ เช้า
หวัดดี
จีสัส กู กูทำอะไรผิด
มันเป็นการทักทาย
ให้มันโดนใจไร กูสร้างได้แค่ตัวนี้ กูสร้างได้แค่ไก่เนี่ย มึงจะให้กูภูมิใจปะเนี่ย โอ้โหกูมีพลังแบบขั้นพระเจ้าสักที กูสร้างไก่โง่ๆตัวหนึ่งเนี่ยนะไหนเห่าให้พ่อฟังดิลูกเห่าดิ บักบักดิ เออน่ากลัว อย่าตามกูมาอ่าได้บอกแล้วขอขี่นะลูก เอาใส่ไว้ตรงไหนดีใส่ไว้ตรงนี้ เออนั่นแหละ Pet Creator Mount Creator กด R สามารถขี่ได้แล้วเออนั่นกูสามารถขี่ไก่กูได้แล้วโลกจงกลัว จงกลัวกูกับไก่ของกู โอ้ไก่ผมโคตรตีตองเลยครับทุกคนกูจะเอาอะไรไปหน้าเกงขาวะเนี่ยไปนอนนอนกับลูกพ่อ แม่ลูกกูดีกว่ากูลืมไปผมเป็นพี่เลี้ยงฮะอะละหนู How to dream like a king ทำยังไงให้ฝันอย่างกับราชาอย่าขวางทางกูทำยังไงให้ฝันเหมือนกับราชาตอนที่สอง จะออกมาดีๆหรือให้กูลากคอมึงออกมาคุณผู้หญิงดูลีลานี่ โอเคยังไม่พังเอาล่ะเมื่อกี้กูพลาดมีดหลุดมือแต่รอบนี้กูมีอาวุธใหม่ละไฟจ้า มันมีความรู้สึกหนึ่งที่แข็งแกร่งยิ่งกว่าความกลัว ความรักเพื่อนตอบไปเลยความรักมันมีอยู่ความรู้สึกหนึ่งที่ทุกสิ่งทุกอย่างที่มีชีวิตอยู่รู้จักและมันแข็งแกร่งกว่าความกลัวหลายเท่า
It, it can't be. It's love.
ไม่ใช่นะโง่มันคือความเงียบ
รักอ่ะ
หล่อนลืมที่อลิสบอกไปแล้วไม่ใช่หรือยังไงว่าคุณผู้หญิง The Ink Demon เนี่ย Bendy the Demon
เออ
นั่นแหละวิ่งไปเลยไอ้เปียก
บูลลี่
สแกนนะฮะ
เอ้ยมันรู้จักวิธีล่อไอ้คนกดสแกนเนาะ ไอ้สัส
เก้าสิบ วิธีการรับมือกับมัน เวลามันโผล่มานะครับ ตรงหน้าจอให้เราหยุดทำทุกอย่างเลยเว้ย
เมื่อกี้ตัวอะไรเออไม่เคยเห็นใครพูดถึง
บอกมึงแล้ว
ก๊อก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 
ผมว่าใช่
เอ้ยเฮ้ยทำไมหน้าหงิก
นั่นเปิดแล้ว
อุ้ย หายไปเลย
เกมมันจะเล่นว่ามันบุกบ้านผมถึงที่เลยฮะ แวบเท่าอย่างนี้ก็ได้ มึงมา มึงมาบวกกับกู อยากมึงต้องเจอตีนกู มา
เงาอะไรวะ
เหมือนผมเห็นเงาอะไรบางอย่าง
ไม่นะ ไอ้เชี่ยนั่นเงาไก่นี่
โอ้ แค่เห็นเงาก็กลัวแล้วอ่ะ สยดสยอง
สี่นาทีต่อมา
อย่าหันมานะ อย่าหันมาเชียร์ กูกลัวไก่กูกลัวไก่
ดุจัดๆนะตัวนี้
เสียงมันโคตรน่ากลัวเลย ถึงหน้าตามันจะไม่น่ากลัวก็เถอะ
ห้านาทีต่อมา
ขึ้น
ไปไปไปขึ้นขึ้นเร็วเจ้าลิฟต์
ขึ้น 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 ขึ้น
ติ๊กติ๊ก
ขึ้น
ได้ได้แหละได้ได้
ขึ้น You asshole ไอ้ลิเป็ด
โอ้ โห
โอ้ ใจหายใจคว่ำหมดแม่